ถ้าเกิดว่าวันไหนพร้อมที่จะ
ไปเป็นภายในระยะเวลา นะ ถ้าหากว่ายังมีการเคลื่อนไหวในลักษณะนี้อยู่เดี๋ยวเราก็จะมาแจ้งความดำเนินคดี
แต่ระหว่างนี้เดี๋ยวเราเลยจะต้องส่ง แอคนี้ไปตรวจก่อนเนาะว่ามันเป็นใครกันแน่แล้วมันต้องส่งไปให้ที่สอทซึ่งกองใหม่เนี่ยตอนที่เขาตั้งใหม่เนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบว่าแอคเนี้ยใครแบบเป็นผู้ใช้ ใช่เราไม่มั่นใจหรอกว่ารูปนี้จะเป็นรูปจริงของเขาหรือเปล่าเนาะข้อมูลก็แบบไม่มีเลยค่ะ
ครับวันนี้เดินทางมาที่สภ.เมืองเชียงรายมาทำอะไรครับ
วันนี้ก็มาได้แจ้งเตือนนะคะ ผู้ใช้ Facebook ชื่อวัชระค่ะ แล้วก็ผู้แชร์และผู้คอมเมนต์นะคะ ที่ได้บิดเบือนความจริงค่ะ แล้วก็มีภาพไปโพสต์ค่ะ ให้คนเข้าใจผิดค่ะ
ในเรื่องอะไรครับประเด็นไหนครับ
ในเรื่องของประเด็นการไปทานข้าวค่ะ ของกลุ่มนักธุรกิจนะคะ ที่วันนั้นที่ไปพอดีมีท่านอนุทินมาเชียงรายค่ะ ท่านก็เลยอยากจะให้กลุ่มนักธุรกิจเชียงราย แล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวเชียงราย กลุ่มหอการค้าเชียงรายที่ได้ผลกระทบจากโควิด ให้ไปคุยเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ว่าเราได้มีรับผลกระทบอะไรบ้างแล้วยังไงค่ะ วันนั้นที่ไปนะคะ ในกลุ่มในโต๊ะก็จะมีประธานหอการค้า ประธานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชียงรายค่ะ แล้วก็มีคุณหมอเอกนะคะ แล้วก็คุณต้นในกลุ่มของคนเชียงรายค่ะ แล้วในร้านนั้นก็จะมีโต๊ะประมาณ10กว่าโต๊ะค่ะ ที่รองรับนะคะ
อืม
กลุ่มแพทย์ค่ะ แล้วก็กลุ่มสาธารณสุขที่ต้อนรับคุณอนุทิน แล้วก็จะมาร่วมทานข้าวกันประมาณ10กว่าโต๊ะค่ะ
แล้วเรามีความเสียหายอย่างไรบ้างไหมครับในเรื่องนี้
ก็มีคนแชร์หลายๆอย่างว่าจะเป็นงูเห่าน้อยหรือเปล่าค่ะ
อืม
หรือว่ามีอุดมการณ์การทางการเมือง
อืม
ที่เป็นสลิ่มบ้าง ซึ่งบอกตามตรงว่าการที่มาตรงนี้เป็นการมาชี้ปัญหาของคนเชียงรายจริงๆ เพื่ออยากให้ปากท้องของพี่น้อง ได้รับการแก้ปัญหา
อืม
ให้ดีขึ้นค่ะ
แล้วตามข้อกล่าวอ้างที่มีการโพสต์มีการแชร์กันเนี่ยเราเป็นอย่างนั้นไหมครับขออนุญาตเรียนถามตรงๆเลย
ก็ เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นที่เขาก็พาดพิงถึงผู้สมัครหมายเลข4นะคะ
<laughs> ครับ ครับ
ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงรายหมายเลข4ว่าเราจะเป็นสลิ่มหรือเปล่า เราเป็นเด็กปั้นใครหรือเปล่า
อืม
มีใครอยู่หนุนหลังหรือเปล่า
อืม
ก็อยากจะชี้แจงตรงนี้ขอเรียนแจ้งมาเลยว่าเรามาในทางอิสระค่ะ มาสร้างสรรค์เมืองเชียงรายจริงๆ ไม่มีใครเป็น อยู่เบื้องหลัง แล้วไม่ได้เป็นเด็กปั้นใครทั้งสิ้นนะคะ
ก็คือยืนยันว่าเรา
ยืนยันว่าไม่มีใครใช่ค่ะ
ในนามอิสระ
ไม่ได้เข้าพรรคการเมืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วไม่มีอุดมการณ์ใดๆ มีแต่จิตใจที่ดีๆ ที่อยากจะให้พี่น้องของเรา มีกินมีใช้ แล้วมีเศรษฐกิจที่ดี แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีโอกาสดีๆ เท่านั้นค่ะ ซึ่งก็เลยคิดว่ามันยังไม่แฟร์สำหรับ ตัวเอง
อืม
ที่ต้องมาเจอ
มีอะไรอยากจะฝากกับพี่น้องชาวนครเชียงรายไหมครับ
อยากจะเรียนแจ้งตรงนี้เลยค่ะว่า ทีมเป็นทีมอิสระนะคะ สุธาสินีมา ลงนายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงรายเบอร์4ค่ะ มาในนามพรรคอิสระ ไม่มี ผู้ใดนะคะ เป็น backup หรือว่า เป็นเด็กปั้นของใครทั้งสิ้นนะคะ อยากจะมาสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชาวนครเชียงราย ลูกหลานชาวนครเชียงรายจากใจค่ะ อยากจะเรียนแจ้งพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ว่าทีมเทศบาลของเราเบอร์4ค่ะ มากันด้วยใจจริงๆนะคะ มาเพื่อ สร้างสรรค์สิ่งดีๆนะคะ ไม่สร้างความแตกแยก ไม่สร้าง ความ แตกหัก กับใครนะคะ เรามาเพื่อ สิ่งดีๆ แล้วเราก็ขอความร่วมมือจากทุกๆพรรคทุกๆองค์กร ให้มาเป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน ให้มีความสามัคคีกัน เราจะไม่มีการเมืองแบบน้ำเน่าแบบเก่าที่สาดโคลนกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับนิ่งๆครับ
ประมาณนี้ครับ